งชนิดไม่จำเพาะเจาะจง ยู ซี ที ดี August สิบสอง สองพันสิบเก้า by แซนชัยหยดซิลเรียนอาจารย์สันดิฉันอยากเรียนถามแนวทางการรักษาโรคโรคภูมิคุ้มกันทำลายตนเองชนิดไม่จำเพาะเจาะจง ยู ซี ที ดี Undifferentiated Connective Tissue Disease รักษากับอาจารย์ โรงพยาบาล ผลแลบล่าสุดเนื่องจากผลแลบล่าสุดจากอาจารย์กิตติโตเต็มโชคชัยการโรงพยาบาลพญาไทสองดังไฟล์ที่แนบจึงขอเรียนรบกวนถามหนึ่ง เนื่องจากดิฉันมีอาการข้อเข่าเสื่อมข้างขวาอักเสบร่วมด้วยประมาณสี่เดือนซึ่งกระทบกิจวัตรประจำวันและได้รับยาล่าสุดตามไฟล์แนบอยากเรียนถามว่าเราต้องกินยานานแค่ไหนถึงจะดีขึ้นและสามารถลดขนาดยาลง จนในที่สุดสามารถดูแลตัวเองด้วยวิธีเข้าแคมป์ที่คุณหมอจัดซึ่งในที่สุดไม่ต้องทานยาและควบคุมอาการโดยใช้อาหารและธรรมชาติบำบัดตามแนวทางคุณหมอ สอง คุณหมอมีความคิดเห็นอื่นแนะนำนอกเหนือจากการรักษาปัจจุบันเพื่อลดอาการอักเสบและสามารถกลับมาใช้ชีวิตปกติในเร็ววันอย่างไรคะ คือไม่อยากทานยากดภูมิและสเตียรอยด์ค่ะ ขอบพระคุณอย่างสูง Sent from my iPad ตอบครับก่อนตอบคำถามขออธิบายให้ท่านผู้อ่านคนอื่นๆได้ร่วมเรียนรู้เรื่องโรคของเนื้อเยื่อเกี่ยวพัน Connective Tissue พอเป็นแบ็กกราวด์สักหน่อยก่อนนะ และขอออกตัวก่อนว่าเรื่องนี้มันเป็นยาขมสำหรับนักเรียนแพทย์ คืออ่านโรคพวกนี้แล้วมักหลับในเพราะมันน่าเบื่อดังนั้นท่านผู้อ่านที่ไม่ชอบอะไรที่น่าเบื่อให้ผ่านเรื่องนี้ไปโดยไม่ต้องอ่านก็ได้ ประเด็นที่หนึ่ง การวินิจฉัยโรค ยู ซี ที ดี ก่อนอื่นต้องรู้จักคำว่า เนื้อเยื่อเกี่ยวพัน ก่อนคำนี้หมายถึงเนื้อเยื่อที่ไม่ได้ทำหน้าที่เป็นอวัยวะที่มีภารกิจเฉพาะอย่างอวัยวะอื่นเขา แต่ทำหน้าที่ยึดโยงค้ำยันเชื่อมต่อ หรือกั้นแบ่งอวัยวะหรือเนื้อเยื่ออื่นๆ ตัวมันเองมีเอกลักษณ์ว่ามีเซลล์น้อยกระรอมกระหรมจุ่มหรือแช่อยู่ในตม แมทริกซ์ ที่ทำขึ้นจากคอลลาเจนและไฟเบอร์กระดูกอ่อน ไขมัน และเอ็นยืดเป็นต้น โรคของเนื้อเยื่อเกี่ยวพัน Connective Tissue Disease เป็นโรคในกลุ่มโรคภูมิคุ้มกันทำลายตนเอง Autoimmune Disease ประกอบด้วยโรคย่อยๆที่วงการแพทย์นับว่าเป็นโรคแน่นอนดิบดีแล้ว เท่าที่ผมนึกออกน่าจะมีประมาณเจ็ดโรคดังนี้หนึ่ง โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ Rheumatoid Arthritis อาร์ เอ สอง โรคพุ่มพวง Systemic Lupus Erythematosus เอส แอล อี สาม โรคหนังแข็งทั่วตัว Systemic Sclerosis เอส เอช ซี สี่ โรคกล้ามเนื้ออักเสบหลายมัด Polymyositis พี เอ็ม ห้า โรคกล้ามเนื้อและผิวหนังอักเสบ Dermatomyositis ดี เอ็ม หก โรคของเนื้อเยื่อเกี่ยวพันชนิดผสมกัน Mixed Connective Tissue Disease เอ็ม ซี ที ดี เจ็ด กลุ่มอาการโจโกรน Sjögren Syndrome เอส เอส แต่ว่ามีคนไข้จำนวนหนึ่งที่ป่วยโดยที่มีอาการและผลแลบบอกได้ว่าเป็นโรคของเนื้อเยื่อเกี่ยวพันแต่บอกไม่ได้ว่าเป็นโรคใดโรคหนึ่งแน่ๆในเจ็ดโรคข้างต้น เพราะจะวัดตามเกณฑ์ของโรคนั้นก็ไม่ครบเกณฑ์ จะวัดด้วยเกณฑ์ของโรคนี้ก็ไม่ครบเกณฑ์ แพทย์จึงเหมาเข่งเรียกว่าโรคภูมิคุ้มกันทำลายตนเองชนิดไม่จำเพาะเจาะจง Undifferentiated Connective Tissue Disease ยู ซี ที ดี ว่าหมอบางคนก็ไม่ได้ใช้ชื่อนี้นะ ไปใช้ชื่ออื่น เช่น โรคลูปัสไม่เต็มขั้น Incomplete Lupus โรคลูปัสแฝง Latent Lupus กลุ่มอาการคาบเกี่ยว Overlap Syndrome เป็นต้นในวันนี้เพื่อความง่ายผมขอใช้ชื่อเดียวว่า ยู ซี ที ดี ก็แล้วกันนะ ซึ่งนิยามว่าคือผู้ป่วยที่มีอาการและอาการแสดงของโรคของเนื้อเยื่อเกี่ยวพันแน่นอน อย่างน้อยต้องตรวจ เอ เอ็น เอ ได้ผลบวก เป็นเวลานานกว่า สาม ปี แต่มีอาการและผลแลบอื่นๆไม่ครบเกณฑ์วินิจฉัยโรคของเนื้อเยื่อเกี่ยวพันโรคใดโรคหนึ่งในเจ็ดโรคข้างต้น ประเด็นที่สอง สาเหตุของโรคโรค ยู ซี ที ดี เกิดจากอะไรวงการแพทย์ยังไม่รู้ รู้แต่ว่ามีภูมิคุ้มกันทำลายตนเอง ออโตแอนติบอดี เกิดขึ้นในตัวด้านหนึ่งเกี่ยวกับพันธุกรรมอีกด้านหนึ่งเกี่ยวกับปัจจัยสิ่งแวดล้อม และมักพบร่วมกับการขาดวิตามินดี จนหมอจำนวนหนึ่งเดาเอาว่าการขาดวิตามินดีทำให้เป็นโรคนี้ ประเด็นที่สาม อาการของโรคอาการของโรค ยู ซี ที ดี ก็จับฉ่ายหลากหลายส่วนใหญ่มาด้วยอาการมือเย็นซีดเขียวหรือชาเวลาอากาศเย็น เรนาดีเฟโนเมนอน ปวดข้อแบบทั่วๆไปข้ออักเสบแพ้แสงผื่นเมื่อโดนแสงผมร่วงแผลในปากไข้ตาแห้ง ปากแห้งอาจมีอาการทางประสาทรวมถึงชักหรือเป็นบ้าโน่นเลย ประเด็นที่สี่ มาตรฐานการรักษาการรักษาโรคนี้ที่ถือเป็นมาตรฐานก็คือการอัดยาลูกเดียว เริ่มตั้งแต่ยาแก้ปวดแก้อักเสบข้อ เอ็น เอส เอ ไอ ดี แล้วก็ไปยารักษามาลาเรีย เช่น ไฮดรอกซีโคลโรควีน แล้วก็ไปยากลุ่มสเตียรอยด์ นี่ถือว่ายาหลักในรายที่ดื้อด้านหรือมีการลามไปถึงอวัยวะสำคัญก็อาจจะต้องใช้ยากดภูมิคุ้มกันที่แรงขึ้นอื่นเช่นเมทอเทรเกตและไซโคลสปอรินเป็นต้น ซึ่งในกรณีของคุณนี้ คุณได้ครบที่กล่าวมาหมดแล้วไม่มีตกหล่นเลย ประเด็นที่ห้า อนาคตของคนเป็นโรค ยู ซี ที ดี ถามว่าจะต้องกินยานานแค่ไหนถึงจะดีขึ้น การดูแลตัวเองจะทำให้ลดขนาดยาลงจนเลิกยาได้ไหม ตอบว่าคนที่รู้คำตอบนี้มีคนเดียวคือ พระพรหม หิหิขอโทษ มันชักง่วงแล้ว สิ่งที่ผมพอจะบอกคุณได้แน่นอนก็คือการเป็นโรค ยู ซี ที ดี เป็นโรคหน่อมแนมกว่าการเป็นโรคภูมิคุ้มกันทำลายตนเองโรคใดโรคหนึ่งในเจ็ดโรคข้างต้น ดังนั้นอนาคตก็ย่อมจะดีกว่าเจ็ดโรคข้างต้น คุณจึงไม่ต้องตีอกชกหัวมากเกินไป ประเด็นที่หก อาหารกับโรคของเนื้อเยื่อเกี่ยวพัน ถามว่าหมอสันมีความคิดเห็นอื่นแนะนำนอกเหนือจากการรักษาปัจจุบันเพื่อให้กลับมาใช้ชีวิตปกติในเร็ววันอย่างไรไหม ตอบว่าในการรักษาคนไข้ผมไม่เคยใช้ความเห็นของตัวเอง ใช้แต่ข้อมูลหลักฐานวิทยาศาสตร์ที่มีตีพิมพ์ไว้ในวารสารการแพทย์ เพราะว่าผมเป็นแพทย์แผนปัจจุบันก็เป็นมวยแต่แผนปัจจุบัน ไม่เป็นมวยเรื่องการแพทย์ทางเลือก ที่คุณว่าผมชอบควบคุมอาการโดยใช้อาหารและธรรมชาติบำบัดนั้นก็เป็นการทำไปตามผลวิจัยทางวิทยาศาสตร์ว่าทำอย่างนี้แล้วมันได้ผล มันเป็นการแพทย์แผนปัจจุบันนะไม่ใช่การแพทย์ทางเลือก เพียงแต่แพทย์คนอื่นเขาไม่ค่อยพูดถึงประเด็นนี้ หมอสันชอบพูดถึงแค่นั้นเองสำหรับโรคของเนื้อเยื่อเกี่ยวพัน ผลวิจัยทางใช้อาหารและการปรับวิธีใช้ชีวิตในการรักษาโรคในกลุ่มนี้มีตีพิมพ์ไว้น้อยมาก ส่วนใหญ่เป็นหลักฐานระดับเรื่องเล่า ผมรู้จักและเคยพบหน้ากับหมอหลายคนที่ชอบแสดงหลักฐานแบบเรื่องเล่านี้ เช่น คุณหมอบรูค โกเนอร์ เธอตั้งหน้าตั้งตารักษาโรค เอส แอล อี แบบเปิดคลินิกทางอินเทอร์เน็ต คือรักษาด้วยการแนะนำให้กินอาหารพืชเป็นหลักอย่างเดียว เธอเขียนหนังสือด้วยอย่างน้อยผมจำได้เล่มหนึ่ง ชื่อ Goodbye เอส แอล อี หรืออะไรทำนองนี้แหละ ยังมีหมอคนอื่นอีก เช่นหมอโจฟอแรน หมอจอห์นแมคดูกอล ซึ่งนิยมรักษาโรคของเนื้อเยื่อเกี่ยวพันด้วยอาหารมังสวิรัติแม้กระทั่งตัวผมเองก็เคยเห็นคนไข้สองคนที่หายจากโรคภูมิคุ้มกันทำลายตนเองด้วยการเปลี่ยนอาหารมากินแต่พืชควบกับเล่นโยคะโดยสามารถเลิกยาเคมีบำบัดและยาสเตียรอยด์ได้หมด แต่ทั้งหมดนี้เป็นเพียงสิ่งที่วงการแพทย์เรียกว่าหลักฐานระดับเรื่องเล่า Anecdotal Evidence ซึ่งวิชาแพทย์แผนปัจจุบันถือว่าไม่ใช่หลักฐานวิทยาศาสตร์ที่จะนำมาใช้เป็นบรรทัดฐานในการรักษาผู้ป่วยทั่วไปได้ อย่างไรก็ตามมันก็พอจะมีงานวิจัยอยู่บ้างบางรายการซึ่งมีระดับชั้นพอเชื่อถือได้ควรค่าแก่การเอามาเล่าให้ฟังสองสามงาน คือ งานวิจัยหนึ่งตีพิมพ์ในวารสารโภชนาการโรคไต เอาผู้ป่วย เอส แอล อี ที่มีไตอักเสบแบบกลับเป็นซ้ำจำนวน ยี่สิบสี่ คนมาจับฉลากแบ่งเป็นสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งให้กินแคปซูลใส่ผงขมิ้นชัน ห้าร้อย กรัมหลังอาหารทุกมื้อ วันละสามแคปซูล อีกกลุ่มหนึ่งให้กินแคปซูลหลอก เมื่อตามตรวจประเมินเดือนละครั้งในสามเดือนพบว่าทุกเดือนกลุ่มกินขมิ้นชันมีโปรตีนรั่วในปัสสาวะลดลงมากกว่าเลือดออกในปัสสาวะน้อยกว่าและความดันเลือดลดลงมากกว่ากลุ่มที่กินแคปซูลหลอก อีกงานวิจัยหนึ่งทำวิจัยเปรียบเทียบคนไข้ข้ออักเสบรูมาตอยด์ซึ่งเป็นโรคในกลุ่มภูมิคุ้มกันทำลายตนเองเช่นกัน สองกลุ่มกลุ่มหนึ่งให้อดอาหาร เจ็ดถึงสิบ วัน แล้วตามด้วยกินอาหารเจ เวกัน แบบไม่มีกลูเตน นานสามเดือนแล้วตามด้วยกินอาหารมังสวิรัติแบบดื่มนมได้อีกนานเก้าเดือนเทียบกับอีกกลุ่มหนึ่งที่กินอาหารมีเนื้อสัตว์เป็นหลักตามปกติ พบว่ากลุ่มที่กินอาหารมังสวิรัติมีอาการดีขึ้นมากกว่ากลุ่มกินอาหารเนื้อสัตว์และพบด้วยว่าบักเตรีในอุจจาระในระยะที่อาการยังไม่ดีขึ้นกับระยะที่ดีขึ้นก็มีลักษณะแตกต่างกัน ตรงที่การกินอาหารพืชทำให้อุจจาระแตกต่างไปจากคนกินอาหารเนื้อสัตว์นี้สำคัญ เพราะเมื่อไม่นานมานี้มีการทำงานวิจัยอีกงานหนึ่งที่ King College ที่มหาลัยลอนดอน ได้วิจัยจนพิสูจน์ได้ว่าสาเหตุหนึ่งของข้ออักเสบรูมาตอยด์คือเชื้อบักเตรีในปัสสาวะและอุจจาระชื่อเชื้อโปรเตียสไปแหย่ให้ระบบภูมิคุ้มกันสร้างภูมิขึ้นมาทำลายเชื้อนี้ แต่ภูมินั้นแถมทำลายเซลล์ร่างกายตัวเองไปด้วย การที่อาหารพืชเปลี่ยนชนิดของบักเตรีในลำไส้ได้ อาจเป็นกลไกหนึ่งที่อาหารพืชลดการเป็นโรคลงได้ แม้ทั้งสามงานวิจัยข้างต้นยังถือว่าเป็นหลักฐานเล็กๆ ผู้ป่วยโรคภูมิคุ้มก้นทำลายตนเองก็พอจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้ว่าขณะรักษาด้วยยาการทดลองปรับอาหารมากินอาหารเจหรือมังสวิรัติหรืออาหารที่มีพืชเป็นหลักสักหลายๆเดือนก็ไม่เสียหลาย เพราะอย่างน้อยก็มีงานวิจัยบ่งชี้ไปในทางว่ามันอาจจะช่วยทำให้โรคดีขึ้น ดังนั้นในเรื่องอาหารผมแนะนำว่า หนึ่ง ควรทดลองกินอาหารมังสวิรัติหรืออาหารเจหรืออาหารพืชเป็นหลักดูสักหลายๆเดือนเผื่อมันจะ work สอง คอยสังเกตว่าอาหารอะไรกระตุ้นให้โรคเห่อขึ้นแล้วก็หลีกเลี่ยงเสีย สังเกตเป็นพิเศษกับกลูเตนซึ่งเป็นโปรตีนในข้าวสาลีซึ่งมีอยู่ในขนมปังและเบเกอรี่ต่างๆอาหารที่ผลิตมาแบบอุตสาหกรรมและอาหารที่มีน้ำตาลนม เนื้อสัตว์ สาม ขยันทานอาหารพวกสารต้านอนุมูลอิสระ เช่น อาหารอุดมกากผักใบเขียว ผักกลุ่มบรอกโคลี กล่ำปลีกล่ำดอก และเครื่องเทศเช่น ขมิ้นชันขิงพริกกานพลูกระเทียม นานๆครั้งไปตลาดซื้อผักทุกอย่างที่กินได้มาปั่นด้วยเครื่องปั่นความเร็วสูงให้เป็นของเหลวดื่มโดยไม่ทิ้งกาก เพื่อให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่เป็นธาตุเล็กธาตุน้อย Trace Element ซึ่งจำเป็นในการลดการอักเสบในร่างกาย สี่ ถ้าชอบกินแบคทีเรียโปรไบโอติกก็กินด้วย ไม่เสียหลาย ห้า กินไขมันโอเมก้า สาม จากน้ำมันปลาหรือพืชเช่น วอลนัท แฟลกซีด เสริมด้วยก็โอเค เพราะมีงานวิจัยจำนวนหนึ่งบ่งชี้ไปในทางว่ามันลดการอักเสบได้และมีประโยชน์สำหรับคนเป็นโรคกลุ่ม หก ถ้าวิตามินดีต่ำควรเสริมวิตามินดีด้วย เพราะงานวิจัยพบว่ามีความสัมพันธ์ระหว่างการขาดวิตามินดีทำให้โรคของเนื้อเยื่อเกี่ยวพันรุนแรงขึ้น เนื่องจากโรคนี้คนไข้มักแพ้แดด ผมจึงแนะนำให้ทานวิตามินดี สองขนาด สองหมื่น ยูนิตเดือนละ สอง เม็ด คือทุกสองสัปดาห์ทาน หนึ่ง เม็ด ประเด็นที่เจ็ด การออกกำลังกายกับโรคของเนื้อเยื่อเกี่ยวพัน คนจำนวนหนึ่งรวมทั้งแพทย์ด้วยเข้าใจไปว่าการออกกำลังกายเป็นของแสลงสำหรับคนเป็นโรคของเนื้อเยื่อเกี่ยวพัน แต่ในความเป็นจริงนั้นงานวิจัยคุณภาพชีวิตกลับพบว่าผู้ป่วยเนื้อเยื่อเกี่ยวพันที่ออกกำลังกายอย่างจริงจังจะมีคุณภาพชีวิตดีกว่า มีอาการน้อยกว่าผู้ที่ไม่ออกกำลังกาย ดังนั้นการออกกำลังกายจำเป็นสำหรับคนเป็นโรคกลุ่มนี้มากเสียยิ่งกว่าคนไม่ได้เป็นโรค เพราะ หนึ่ง การออกกำลังกายทำให้เกิดความยืดหยุ่นและแก้ปัญหากล้ามเนื้อและเอ็นตึงแข็งในโรคนี้ได้ สอง การออกกำลังกายรักษาโรคซึมเศร้าซึ่งพบร่วมเสมอ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในผู้ป่วยโรคเรื้อรัง สาม การออกกำลังกายบรรเทาอาการเปลี้ยล้า ซึ่งพบบ่อย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในคนป่วยโรคนี้ สี่ การออกกำลังกายป้องกันภาวะแทรกซ้อนของการใช้ยาในโรคนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคกระดูกพรุนและโรคอ้วนจากสเตียรอยด์ ห้า การออกกำลังกายโดยเฉพาะการฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขา เล่นกล้าม จะลดอาการปวดและการอักเสบของเข่า ทำให้ผู้ป่วยหลีกเลี่ยงการต้องผ่าตัดเปลี่ยนเข่าได้ วิทยาลัยโรคข้ออเมริกัน เอ ซี อาร์ แนะนำว่าคนเป็นโรคของเนื้อเยื่อเกี่ยวพันออกกำลังกายให้ครบสี่แบบ คือ หนึ่ง การออกกำลังกายแบบต่อเนื่อง แอโรบิก หรือคาร์ดิโอ สอง การออกกำลังกายแบบฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ Strength Training สาม การออกกำลังกายแบบยืดหยุ่น Flexibility Exercise เพื่อลดความตึงแข็งและเพิ่มพิสัยการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อและเอ็น สี่ การออกกำลังกายแบบมีสติขณะเคลื่อนไหว Body Awareness Exercise เช่น รำมวยจีนจี้กงโยคะ เพื่อปรับท่าร่างและเสริมการทรงตัวขณะเคลื่อนไหว ควรออกกำลังกายแบบค่อยๆเพิ่มความหนักวันละนิดหนึ่งนิดหนึ่งทุกวันทุกวันไม่ใช่โลภมากบังคับตัวเองทำให้ได้เต็มแม็กในวันแรกวันเดียว เพราะหากทำให้ตัวเองเหนื่อยเกินไปจนเกิดความเครียดต่อระบบร่างกาย ก็จะกลายเป็นการไปแหย่ให้โรคกระพือขึ้นมาอีกได้ ควรเลือกวิธีออกกำลังกายที่มีการปะทะหรือกระทบกระทั่งน้อยที่สุด Low Impact เช่นเดินเร็วดีกว่าจ็อกกิ้ง เล่นกล้ามด้วยอุปกรณ์ง่ายๆ เช่นสายยืดหรือดัมเบลเล็กๆข้างละหนึ่งกิโลกรัมแล้วทำซ้ำๆดีกว่าไปออกแรงกับเครื่องหนักๆหรือยกเวททีละเป็นสิบสิบกิโลกรัม เป็นต้น ประเด็นที่แปด สุขภาพจิตของคนเป็นโรคของเนื้อเยื่อเกี่ยวพัน คนเป็นโรคเนื้อเยื่อเกี่ยวพันจำนวนหนึ่งมีปัญหาทางจิตประสาท บ้างก็แค่ซึมเศร้าบ้างก็ถึงกับบ้า ทั้งนี้เป็นการประชุมแห่งเหตุอันได้แก่ หนึ่ง ตัวโรคเองซึ่งมักมีผลต่อระบบประสาทกลาง สอง ยารักษาโรคซึ่งมีผลข้างเคียงทำให้เป็นบ้า ไซโคซิส ได้ สาม การจมอยู่ในความคิดกังวลถึงอนาคต ข้อ หนึ่ง กับ สอง นั้นให้หมอเขาดูแลแต่คุณดูแลข้อ สาม ก็พอแล้ว ฝึกวางความคิดอยู่กับความรู้ตัวอ่านวิธีทำเอาจากที่ผมตอบคำถามคนอื่นในบล็อกนี้ก็ได้นายแพทย์สันใจยอดสิงห์บรรณานุกรม